โอเคครับ ตอนนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนรหัสตู้เก็บปืนนะครับ รหัสนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขมันจะตั้งได้แค่ 4 ตัวนะครับ เช่นนะครับ รหัสโรงงานคือ 1 2 3 4 ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติขายลูกค้าไปแล้วอยากจะเปลี่ยนรหัสใหม่นะครับ ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนรหัสใหม่ แต่ว่าต้องเปลี่ยนแค่ 4 ตัวนี้นะ เช่น ลูกค้าซื้อไปใช่ไหมครับ ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็น 4 3 1 2 ก็ได้ครับ แต่ว่าคือต้องเปลี่ยนสลับกัน ก็เป็น 1 2 3 4 เนี่ยคือรหัสโรงงานที่เขาตั้งมา โอเคครับ ทีนี้เราจะมาสอนวิธีเปลี่ยนรหัสตรงนี้ก่อนนะ อย่างแรกนะครับ เปิดเข้าไปในตู้นะ มันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่ง ปุ่มเปลี่ยนรหัสนะครับ กดค้างไปเลยครับ กดค้างจนมีเสียงปิดๆนะครับ แล้วก็จะมีไฟขึ้น โอเค ถ้าขึ้นอย่างนี้ปุ๊บทำการเปลี่ยนรหัสได้เลย เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ เป็น 4 3 2 1 พอกดเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดปุ่มเปลี่ยนรหัสนะครับ แต่คราวนี้ไม่ต้องกดแช่นะครับ กดแค่ทีเดียว ถ้าขึ้นอย่างนี้รอไฟดับครับ อันนี้คือการเปลี่ยนรหัสตรงนี้นะครับ จะไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองมาใช้ดูนะครับ โอเค คราวนี้ก็จะเปลี่ยนได้แล้วนะ ทีนี้ครับ วิธีเปลี่ยนรหัสสแกนนิ้วมือ มันจะต่างกับตัวเปลี่ยนรหัสตรงนี้นะครับ เหมือนกันครับ กดตรงปุ่มที่เปลี่ยนรหัสข้างใน กดค้างไว้ครับ พอกดขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ ทำการเอานิ้วมือ นิ้วไหนก็ได้ครับ แตะลงไปที่แป้นสแกนครับ ขั้นหนึ่งอีกทีนึง แล้วก็กดไปอีกทีนึง แล้วก็กดไปอีกทีนึง โอเค ถ้ามันขึ้นสุดท้ายเสร็จปุ๊บแล้วไฟมันดับหมดเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าเราบันทึกนิ้วมือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เรามาลองใช้ดูนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการเรียบร้อยแล้ว ลองเทสดูนะครับ ถ่านที่ใช้จะเป็นถ่านก้อนเล็กนะครับ ใส่ 4 ก้อน